ตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ นพวงศ์ ณ อยุธยา ผู้เป็นปูชนียาจารย์ และแบบอย่างของความเป็นครูแห่งวงการการศึกษาไทย ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์เป็นผู้ก่อตั้งคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะครุศาสตร์ และยังเป็นคณบดีหญิงคนแรกของประเทศไทย นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วย ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และทุ่มเทให้กับการพัฒนาการศึกษาไทยอย่างต่อเนื่อง ท่านเชื่อมั่นว่าครูคือผู้สร้างอนาคตของชาติ และได้อุทิศตนเพื่อปลูกฝังคุณธรรม ความรู้และจิตวิญญาณความเป็นครูให้แก่คนรุ่นหลัง เนื่องในโอกาสวันพูนทรัพย์ ในวันนี้กรรมการสภานักเรียนจะเป็นตัวแทนนักเรียนทุกคนนำพวงมาลัยไปวางไว้หน้ารูปปั้นท่านผู้หญิง เพื่อเป็นการรำลึกถึงศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ นพวงศ์ ณ อยุธยา ขอให้พวกเราทุกคนระลึกถึงคุณูปการของท่าน ตั้งใจเรียนรู้ให้เต็มที่ เพื่อเติบโตเป็นคนดี มีความรู้ และนำความรู้ไปพัฒนาสังคม เหมือนที่ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ได้ทำไว้เป็นแบบอย่าง ขอบพระคุณค่ะ
นักเรียนพนมมือ กราบ ดีมากค่ะนักเรียนไหนใครเคยเห็นรูปปั้นท่านผู้หญิงพูนทรัพย์บ้างคะอยู่ที่ไหนคะ คณาจารย์นะคะจะร่วมกันวางพวงมาลัยเพื่อสักการะณรูปปั้นท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นะคะคณาจารย์ท่านใดสะดวกนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ลึกถึงท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นะครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์เพียงตากิติรันวงศ์นะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับ ได้ ถวายพวงมาลัยนะครับ ทั้งหมดพนมมือนะครับ กราบหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับท่านที่มีพวงมาลัยนะครับ
เด็กๆวางข้างๆ
ท่านใหญ่อยู่นี่
วางข้างๆก่อน วางข้างๆได้เลยลูก
เลยครับ เด็กๆเอาไปวางที่ พานเลยครับ
อ่ะแล้วก็ถอยกลับมา
วางเลยครับวาง สองสามคนวางทีเดียวเลยด้วยลูก
วางพร้อมกันได้เลยลูกในขั้นนั้น
วางทีละสองคนเลยครับวางดีๆครับ วางแล้วไหว้ด้วยครับ วางเลยครับลูก ลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะยืนสงบนิ่ง1 นาทีนะครับเพื่อน้อมระลึกถึงท่านนะครับ ทั้งหมด ยืนสงบนิ่งครับ ขออุทิศบุญ ถวายแด่ ศาสตราจารย์ ท่านผู้หญิง โรงเรียนสาธิตจุฬา ขอความสวัสดีมงคล จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า และโรงเรียน เป็นสัตว์ที่เสร็จสิ้นพิธีการครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเชิญถ่ายรูปครับ
นักเรียนเข้ามาด้วย
ขอรูปนะครับครับผม ขออีกรูปนะครับแป๊บนึงนะครับ ครับกล้องวิดีโอครับ